เปลี่ยนบรรยากาศมาสอนเพลงแบบว่าอารมณ์แบบสากลญี่ปุ่นญี่ปุ่นกันบ้างแล้วกันนะฮะใส่ชุดทันจิโร่มาเลยแต่ว่าไม่ได้สอนเพลงทันจิโร่นะฮะวันนี้สอนเพลง Summertime นะครับหรือที่คนไทยเรียกว่าอะไรนะคิมิโนโตะนะฮะซึ่งจะสอน2แบบด้วยกันคือแบบตีคอร์ดแล้วก็แบบดึงตบนะครับทีนี้เอาแบบตีคอร์ดก่อนแต่ว่าเดี๋ยวบอกคอร์ดที่ใช้ก่อนนะครับคอร์ดเพลงนี้อาจจะมีคอร์ดทาบแต่เดี๋ยวพี่เต้จัดการให้มันไม่มีทาบให้นะครับก่อนอื่นบอกก่อนว่าพวกเราตั้งสายปกตินะครับพอดีกีตาร์ครูเต้เมื่อกี้ตั้งสาย E flat ไว้ก็เลยเอาคาโป้มาทาบช่องที่1แต่พวกเราที่ตั้งสายปกติไม่ต้องทาบเหมือนครูเต้นะครับย้ำแล้วนะไม่ต้องทาบเหมือนครูเต้นะครับเล่นคอร์ดปกติเสียงเดียวกันเลยเช่นสมมติว่าพวกเราจับคอร์ด C นะครับลองจับคอร์ด C ของกีตาร์พวกเราดูครับ แล้วดีดครับเสียงจะเหมือนครูเต้นะครับโอเคนะเสียงเราตรงกันแล้วนะครับทีนี้คอร์ดในเพลงคิมิโนโตะเนี่ยถ้าเอาเป็นคอร์ดง่ายก่อนก็จะมีคอร์ด G นะครับฟังช่วงต้นคลิปให้ดีนะฮะอย่าเพิ่งกดข้ามนะครับพี่เต้จะบอกเทคเคล็ดลับตั้งแต่ตอนต้นคลิปนี้นะครับโอเคคอร์ด G เนี่ยดีด6สายถ้าเป็นดีดนะครับถ้าเป็นแบบดึงตบก็จะเป็นเบสคือนิ้วโป้งเนี่ยอยู่สาย6นะครับเบสถ้าได้พูดว่าเบสตรงคอร์ด G แปลว่าดีดนิ้วโป้งดีดสาย6นะครับต่อมาคอร์ดที่2คอร์ด A ครับ ดีด5สาย นะครับนิ้วโป้งสาย5แล้วก็เดี๋ยวขยายคอร์ด G นิดหนึ่งในเพลงเนี่ยจะใช้ G ธรรมดาก็ได้หรือใครจะใช้ G major 7 ก็ได้นะครับดีด6สายและเบสสาย6ทั้งคู่คอร์ดที่2ครับคอร์ด A ดีด5สายเบสสาย5หรือใครจะใช้คอร์ด A7 ก็ได้นะครับปล่อยนิ้วกลางออกดีด5สายและเบสสาย5เช่นกันเนาะแล้วก็ F sharp minor ครับใครจับทาบเต็มได้ก็อย่างนี้ไปเลยดีด6สายเบสสาย6หรือใครจะทำเป็น F sharp minor 7 ก็ปล่อยนิ้วก้อยนะครับต่างกันแค่นี้หรือใครจับแบบรัดเอาแบบนี้ครับ นะแล้วเบสสาย6นะครับ ทีนี้ถ้าใครจับคอร์ด F sharp minor แล้วดีดเต็มแบบนี้ครับคำแนะนำก็คือว่าให้ใต้นิ้วชี้ไปโดนสาย5นะครับใต้นิ้วชี้แอบโดนสาย5ให้สาย5บอดไม่ที่กดนะครับกดสาย6เหมือนเดิมแต่สาย5บอดนะครับแล้วก็ คอร์ดต่อไป B minor ครับใครทาบเต็มก็แบบนี้เลยดีด5สายเบสสาย5หรือใครเล่น B minor 7 ก็ปล่อยนิ้วก้อยออกดีด5สายเบสสาย5เหมือนกันนะครับใครเป็นมือใหม่หัดเล่นก็อย่างนี้ก็ได้5สายเบสสาย5นะครับ แล้วก็คอร์ดมีอะไรอีกไหมมี E minor E minor จับเป็น E minor 7 ก็ได้ครับคือ E minor ดีด6สายใช่ไหมเบสสาย6เติมนิ้วนางหรือนิ้วก้อยก็ได้ สาย2ช่อง3นะครับ ดีด6สายเหมือนเดิมแล้วก็คอร์ด D ธรรมดาครับพี่เต้จะมองว่าเป็นคอร์ด D ธรรมดาแล้วกันจริงในเว็บที่พี่เต้หยิบมาใช้ก็เขียน D sus 4แต่พี่เต้เล่น D ธรรมดานะครับ D 4สายหรือคอร์ด D นะครับหรือใครจะใช้ช่วงตำแหน่งที่เป็นคอร์ด D ว่า D major 7 ก็เข้านะครับจับลักษณะนี้ D 4สายเบสคอร์ดเบสเป็นสาย4นะครับ คอร์ดส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยซับซ้อนและวนมาประมาณนี้ต่อมาวิธีดีดนะครับในขั้นแรกเราจะสอนเป็นดีด pattern กันก่อนคือลงลงขึ้นขึ้นลงนะครับลงลงขึ้นขึ้นลง1 2และ3และ4ลงลงขึ้นขึ้นลง1 2และ3และ4นะครับประมาณนี้โอเคทีนี้ ตัวอย่างนะฮะพี่เต้ลองมั่วนะอย่าไปถือสาภาษาแล้วกันเดี๋ยวลองเป็นทำนองแล้วกันนะ หาเสียงก่อนนะ โอเคไหมครับ ถ้าใครเคยเล่น pattern นี้มาแล้วก็จะไม่ยาก ต่อมาเป็นเอาใจสายดึงตบกันบ้างแล้วกันนะครับ หรือเกี่ยวตบนั่นเอง เราจะเล่น pattern ที่ง่ายที่สุดก่อนก็คือ นะครับ เดี๋ยวจะทำงานคล้ายๆอย่างนี้เนาะ จะพูดว่าอะไรเดี๋ยว ไม่ได้จะพูดว่าพร้อมแล้วกัน พร้อมแปลว่าอะไรคือการเล่นเบสสายบนคู่กับ3สายล่างก็ได้ หรือบางคอร์ดเดี๋ยวจะเป็นสาย4 3 2นะครับ เดี๋ยวจะบอกอีกทีนึง เนาะ เราจะเล่นแค่พี่จะพูดว่าดึงเลยกัน ดึงตบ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 เป็นคอร์ด ดึงตบดึงตบเป็นคอร์ด ดึงตบดึงตบเป็นคอร์ด ไหมครับ ไม่ยากเกินไปเนาะ แต่จังหวะมันจะเบี่ยงเลยเนาะ มันจะไม่ใช่แบบปาม ปามตบปามตบ มันจะไม่เท่ากัน มันจะเหวี่ยงนิดนึงเป็นปามตบปามตบปามตบปามจังหวะดึงครั้งที่2มันจะเป็นจังหวะยก1 2และถ้าใครเคยฝึกกับการนับ metronome ก็คือเล่นจังหวะและนั่นเอง1 2และปามตบปามตบประมาณนี้ มันจะไม่ใช่ปามตบปามตบ มันจะไม่แข็งนะมีลูกมันจะเหวี่ยงนะตอนหลังปามตบปามตบนะครับกะเอาแล้วกันนะลองฝึกเล่นตามเดี๋ยวก็จะได้เองนะครับ อ่ะยกตัวอย่างนะครับ หลงส่งเสียงเลย นะ ตอนตบเบาๆนะ เห็นไหมง่ายอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ทีนี้เมื่อกี้ที่พี่ได้บอกว่าบางคอร์ดเนี่ยเกี่ยวสาย 2 3 4 ได้ ก็สังเกตง่ายๆว่าถ้าคอร์ดไหนที่เล่นเบสสาย 5 หรือเบสสาย 6 จะสามารถเกี่ยวสาย 4 3 2 ได้นะครับในตอนที่เราดึงขึ้นมาเนาะโอเคนะครับก็อย่างเช่น F sharp minor ก็ทำได้เป็น 4 3 2 ก็ได้ หรือ B minor ตรงดึงก็เป็นสาย 4 3 2 ได้ นะครับแต่ถ้าใครรู้สึกไม่อยากจำเยอะก็3 2 1 ตลอดก็ยังได้อยู่นะครับแถมให้อีก pattern แล้วกันครับสำหรับใครที่เคยเล่น pattern เบสเกี่ยวตบเบสเกี่ยวตบนะครับเป็น pattern ที่พี่ได้สอนอยู่บ่อยๆเนาะถ้าใครเคยเล่นมาก่อนนะครับลองมาประยุกต์กับเพลงนี้ได้เช่นกันอย่างเช่น นะครับก็อารมณ์ประมาณนี้เลยก็คือแบ่งเป็นเบสก็คือการเล่นนิ้วโป้งครั้งเดียวถูกไหมครับแล้วก็เกี่ยวก็คือการดึงสายแหละไม่ว่าจะเป็น3 2 1 หรือ4 3 2 ก็แล้วแต่ตบก็ตบปกติแต่ย้ำเลยนะครับเวลาที่มือใหม่หาเล่นตบส่วนใหญ่ชอบตบกันแรงแนะนำว่าตบเบาๆนะครับอีกทีนะ ทีนี้เดี๋ยวให้พวกเราลองซ้อมมันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพี่เต้จะเล่นแบ่งเป็น3รอบต่อกันนะครับรอบแรกเป็นลงลงขึ้นขึ้นลงรอบ2เป็นดึงตบธรรมดารอบ3เป็นเบสเกี่ยวตบนะครับจะเล่นวน3รอบต่อกันยาวๆนะครับฉะนั้นใครไม่ได้ตรงไหนยังไงลองซ้อมดูก่อนแล้วเดี๋ยวไปเล่นด้วยกันเลย